Hello Kids สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูแจงนะคะ week นี้ week ที่ สิบหก แล้วนะคะที่เราเจอกัน ในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเรื่องของเล่นของใช้ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน teacher แจงมีเพลงสนุกสนุกมาฝากเด็กๆด้วยนะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังหรือยัง พร้อมแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ Let's go
มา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 พวกเรามามาวันนี้นะเรามาเล่นกัน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหมหรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงเล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงมามาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิมเพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหมหรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงเล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงมามาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิมเพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนมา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 พวกเรามามาวันนี้นะเรามาเล่นกัน
ฟังเพลงจบแล้วสนุกไหมคะเด็กๆ วันนี้เราเรียนหน่วยเรื่องอะไรนะคะ เด็กๆจำได้ไหม teacher บอกไปแล้วอ่าเราเรียนหน่วยเรื่องของเล่นของใช้ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าของเล่นของใช้ที่เด็กๆรู้จักมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ของเล่นก่อนนะที่เด็กๆรู้จัก ของเล่นที่เด็กๆรู้จักมีอะไรบ้างคะ ตุ๊กตา หุ่นยนต์ เลโก้ มีอะไรอีกคะ แล้วก็ลูกบอล เก่งมากค่ะ อันนี้ก็คือของเล่นนะคะ ที่เด็กๆรู้จัก แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วเด็กๆชอบเล่นของเล่นชนิดไหนมากที่สุดคะ เรามารู้จักของใช้นะคะ เด็กๆรู้จักของใช้อะไรบ้างนะคะ เอาของใช้ที่เด็กๆต้องนำมาโรงเรียนในชีวิตประจำวัน อย่างแรกเลยก็คือ อะไรคะ ดินสอหรือ pencil ต่อไป ยางลบหรือ eraser สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสมุด book นะคะ อันนี้ก็คือของใช้ที่เด็กๆจะต้องนำมาโรงเรียนทุกๆวันนะคะ เด็กรู้จักของเล่นแล้วก็ของใช้แล้วใช่ไหมคะอ่ะ เมื่อเด็กๆเล่นแล้วก็ใช้เรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็ต้องเก็บเข้าที่ด้วยนะคะ เพื่อความเรียบร้อยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ teacher แจงไม่มีใบงานหรือ worksheet ให้เด็กๆได้ทำนะคะ แต่ teacher มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกันเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่ากิจกรรมแต่บอกรักจากกระดาษ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการทำกันเลยว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งเลย กระดาษสีต่างๆนะคะ สอง หลอดหรือหลอดกาแฟนะคะ แบบนี้เลย สาม กาว สี่ สกอตเทป และสุดท้ายอย่างที่ห้าก็คือกรรไกรนะคะอ่ะ เมื่อเรารู้จักวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ว่าทำกันแบบไหนนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาทำแตรบอกรักจากกระดาษกันเลยนะคะ เด็กๆ
เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราม้วนกระดาษให้เป็นรูปทรงกรวยนะคะ เด็กๆ ม้วนแบบนี้นะคะ เมื่อเราม้วนได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทากาวตรงปลายมุมกระดาษลงไปนะคะ ทาแบบนี้เลย ทากาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็แปะ จากนั้นเราก็เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตกแต่งนะคะ ที่ตัวของแตรของเรานะคะ ใช้กาวทา จากกระดาษที่เราเตรียมไว้ตัดเป็นรูปต่างๆนะคะ เด็กๆอยากได้รูปอะไรเด็กๆก็ตัดเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งลงไปแบบนี้นะคะ เมื่อเราตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แตรแบบนี้นะคะ สวยไหมคะเด็กๆ ต่อไป ชิ้นส่วนต่อไปที่เราจะทำนะคะ เราก็จะมาทำลิ้นแตรนะคะ ตกแต่งอีกเหมือนเดิมค่ะ จากกระดาษที่เราเตรียมไว้นะคะ แปะลงไปที่แตรเลยนะคะ กระดาษตัดเป็นรูปต่างๆนะคะ เด็กๆอยากได้รูปอันไหนเด็กๆตัดเลยนะคะ อยากได้รูปอะไรตามใจเด็กๆเลยค่ะ ตามจินตนาการเลยนะคะ แล้วเราก็แปะลงไปแบบนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะม้วนลิ้นแตรโดยใช้หลอดนะคะ ม้วนเข้ามาแบบนี้เลย ม้วนแบบนี้เลยนะคะเด็กๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราทำลิ้นแตรเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ จากนั้นเราแปะลิ้นแตรนะคะ ไปที่ตัวแตรนะคะ แบบนี้นะคะ ใช้กาวอีกเหมือนเดิมนะคะลูก ใช้กาวทาเลยที่ปลายแตรแบบนี้นะคะ จากนั้นแปะลิ้นแตรลงไปแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราแปะเสร็จแล้วนะคะ เราใช้หลอดนะคะ แหย่เข้าไปในตัวแตรแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้ว ใช่ไหมคะ แหย่ตัวแตรเข้ามาแบบนี้นะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราแปะสกอตเทปลงไปที่ปลายหลอดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้แตรบอกรักจากกระดาษ
ขอให้เด็กๆสนุกกับการทำกิจกรรม แตรบอกรักจากกระดาษในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้า See you next week ค่ะ บ๊ายบาย.